ผมนี่แปลกครับไปที่ไหนแล้วคนเห็นหน้าผมแล้วเหมือนกับเห็นไมโครโฟน จะให้พูดทุกที่แหละครับ อาจจะเสียงดีหรือว่าเสียงน่ารำคาญผมก็ไม่แน่ใจ แต่ก็เวลาจำกัดผมก็พูดไป นะครับ บัดนี้ ก็ ท่านพิธีกรและ ท่านพระมหานรุตด้วยนั่นแหละคงจะอยากให้ผมได้พูดต่อ ผมก็ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่ง ต่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาเถรานุเถระ และท่านผู้เกียรติว่า ก็คงจะพูดต่อจากที่พูดไปแล้วบ้างแต่จะไม่ย้อน ความไม่ยาวนัก เพียงแต่ประเด็นจะบอกว่า ปีนี้เนี่ย มันปีครบ200 ปี ที่เจ้าของตำหนัก ซึ่งมีกุฏิตำหนักอยู่ในวัดภคินีนาถแห่งนี้เนี่ย ท่านสิ้นพระชนม์ครบ200 ปี ท่านผู้นั้นก็คือสมเด็จ เจ้าฟ้า กรมหลวงเทพยวดีเอี้ยง ซึ่ง ท่านเป็นพระธิดาองค์เล็กสุดของรัชกาลที่หนึ่ง และสมเด็จพระ อมรินทรามาตย์พระบรม ราชินีในสมัยรัชกาลหนึ่ง ย้ำอีกนิดนึงว่ารัชกาลที่หนึ่งนั้น ท่านเป็นขุนศึกเป็นนักรบ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตลอด กรุงธนบุรีเป็นเวลายาวนาน ต่อมาท่านก็เถลิงถวัลยสมบัติเมื่อปี 2325 สร้างพระบรมมหาราชวังสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นใหม่ โดยย้ายเมืองหลวงคือกรุงธนบุรีซึ่งคร่อมสองแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับให้ไปอยู่ฝั่งตะวันออก ทั้งหมด แล้วก็สร้างกรุงรัตนโกสินทร์ ในที่ที่สร้างกรุงนั้นก็มีวัดสำคัญอยู่ก่อนเช่นวัดสลัก ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหม วชิราธิบดีนี่แหละครับ แล้วก็วัดโพ นะครับอยู่ในกรุงรัตนโกสินทร์ วัด ตองปุหรือวัดชนะสงครามก็ใช่หลายวัด ก็ได้ ทำนุบำรุงบ้านเมืองนะครับสืบสันตติวงศ์กันต่อมา ท่านมีพระโอรสพระธิดาทั้งหมด10รวม10พระองค์ แต่ว่าสิ้นพระชนม์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์5เหลือ5ที่เหลือผมจะลำดับนิดนึง เหลือลำดับที่3คือเจ้าฟ้าฉิมใหญ่ องค์เล็กองค์พี่สององค์เรียงสิ้นพระชนม์ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาครับ องค์ที่รองลงมาเอาองค์นี้ก่อนก็ได้ซ้ำอีกทีหนึ่ง ท่านฉิมใหญ่เนี่ย เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นพระมหากษัตริย์แห่ง ราชธานีธนบุรีนั้น สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเสด็จพ่อเนี่ย ก็ได้ถวายเป็นชายาของพระเจ้าตากสินมหาราช องค์ที่สี่ เป็นชายที่เหลืออยู่คือสมเด็จเจ้าฟ้ากรม มขุนและเป็นกรมหลวงอิสรสุนทรชื่อฉิมเหมือนกันแต่ผู้ชาย องค์นี้ต่อมาก็ครองราชสมบัติคือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเป็นรัชกาลที่สอง ครองราชเมื่อปี 2367 ไอ้ 2352 สวรรคตปี 2367 องค์อีกองค์ที่ถัดมา 3 4 องค์ที่ 5 เป็นหญิง คือสมเด็จเจ้าฟ้าหญิง แจ่ม ที่เล่นแจ่ม แต่ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จ พระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้า กรมหลวงศรีสุนทรเทพ ทรงครองโสดตลอดชีวิตกัน องค์ถัดมาก็คือสมเด็จเจ้าฟ้ามหา เสนานุรักษ์จุ้ย ชื่อเล่นว่าจุ้ยเจ้าฟ้าชายจุ้ย องค์นี้ก็ขึ้น ไม่ได้ครองราชสมบัติแต่เป็นกรมพระราชวังบวร สถานมงคลในสมัยรัชกาลที่สอง นะครับ แล้วก็ท่าน ก็เลย สวรรคตเมื่อปี 2360 รัชกาลที่สองยังครองราชสมบัติอยู่ นะครับ รู้จักละสี่พระองค์แล้ว ครับ นอกจากนั้นก็สิ้นพระชนม์แต่ทรงพระเยาว์องค์ที่9จะเกี่ยวข้องกับวัดที่ท่านนั่งอยู่ได้ชัดเจน คือทรงพระนามว่าสมเด็จเจ้าฟ้าหญิง เอี้ยง แล้วตอนหลังก็ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า กรมหลวงเทพยวดี นะครับ องค์นี้เป็นพระธิดาเล็กที่ทรงรักหวงเป็นพิเศษ ครองโสดตลอดชีวิตเหมือนกัน ประสูติเมื่อปีพ.ศ. 2320 สิ้นพระชนม์เมื่อปีพ.ศ. 2366 ผมถึงบอกว่าปีนี้นี่ ท่านสิ้นพระชนม์ครบ200 ปี แต่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับวัดภคินีนาถ โดยแท้โดยตรง อยากจะกราบเรียนท่านโดยย่อนะครับถ้ายาวๆพูดกันนาน แต่เรียงไปถึง องค์ที่เหลืออยู่คือเจ้าฟ้าชิม ที่เป็นหญิงนั้น เลยไปแล้วเราไม่พูดถึงเพราะก่อนไป แต่เจ้าฟ้า กรมหลวงอิสรสุนทร ได้รับมอบหมาย สำคัญในทางพระศาสนาที่เป็นหลักฐาน คือให้บูรณะวัดแจ้ง วัดแจ้ง ตอนนั้นวัดแจ้งเคยเป็นวัดอยู่ในวังกรุงธนบุรีนะครับตอนนี้เราย้ายวัดย้ายวังหลวงไปฝั่งโน้นย้ายกรุงแล้วก็เป็นผู้ บูรณะปฏิสังขรณ์ ให้พระองค์เจ้าหญิง แจ่มขณะนั้นเป็นแค่กรมหลวง ศรีสุดาคุณพระศรี สุดาเทพเนี่ย บูรณะวัดลิงขบ วัดลิงขบท่านหลายคงทราบนะคือวัดบวรมงคลไม่ใช่วัดประโคนก่อนเนี่ยมันพูดยากกันในเวลาพูดซ้ำนะ วัดให้บูรณะวัด เสาประโคน เสาประโคนก็คือ วัดดุสิตาลัยดุสิตาลัยเชิงสะพานพระปิ่นวัดดุสิตอะนะครับ และองค์ที่ถัดมาที่สามคือ สมเด็จเจ้าฟ้ามหาเสนานุรักษ์เนี่ยให้บูรณะ วัดลิงขบ วัดลิงขบก็คือวัดบวรมงคล นะครับ เหลือจากนั้น อีกองค์หนึ่ง คือธิดาองค์เล็กที่ผมวาดก็ให้บูรณะวัดบางจาก เป็นวัดพระทินาถในเดิมชื่อวัดบางจาก อยู่ที่ปากคลองบางจาก ชื่อตามคลอง อยู่ปากคลองบางจาก คงจะมีต้นจากเยอะเหมือนกัน ความจริงผมก็เขียนไว้ในหนังสือเหมือนกันแต่เอามาพูดสักทีเพราะว่าถ้าอยากให้พูดนักนะผมก็พูด วัดบางจาก กำลังจะกราบเรียนท่านว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลหนึ่งให้พระโอรสพระธิดาเนี่ย บูรณะพระอารามฝั่งตะวันตกเรียงจากใต้ขึ้นเหนือมาเลย นะครับ เจ้าฟ้าอิสรธรบูรณะวัดแจ้งและพระราชทานนามว่าวัด อรุณราชารามก่อนนะ ส่วนอรุณราชวรารามรัชกาลที่4มาพระราชทานทีหลัง แล้วก็ องค์ถัดลงมาก็คือเจ้าฟ้าหญิงแจ่มก็บูรณะวัด ดุสิตวัดเสาวโกลและก็พระราชทานนามว่าวัดดุสิตาราม นะ เจ้าฟ้ามหาเสนารักษ์บูรณะวัดลิงขบ ชื่อพระราชทานนามของรัชกาลสี่ย้อนหลังให้เป็นวัดบวรมงคล ครับ ส่วนวัดนี้ รัชกาลที่สองพระราชทานนามตั้งแต่ สร้างใหม่ๆ พอปี 2351 รัชกาลที่หนึ่งสวรรคต ราชสมบัติก็ได้กับ รัชกาลที่สอง นะครับวัดกำลังสร้างอยู่พระธิดาองค์หรือน้องกำลังสร้างอยู่ก็เลย เสร็จที่ใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็พระราชทานนามว่าวัดภคินีนาถ นะครับวัดของพระน้องนาง นะครับอันนี้ ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับ แล้วหลังจากนั้นโดยรวบรัฐก็คือว่า เมื่อสมเด็จพระเจ้า น้องนางเธอ นะ คือเจ้าฟ้า กรมหลวงเทพยวดีเอี้ยงบูรณะ ก็ได้รับดูแลอุปถัมภ์บำรุงเป็นอย่างดี นะครับเดิมวัดนี้เนี่ย เป็นวัดสมัยกรุงศรีอยุธยา มีโบสถ์เก่าก็ขนาดนี้เป็นพระวิหารอยู่นะ อยู่ตรงนั้นโบสถ์เก่า แต่ทั้งสมัยรัชกาลหนึ่งที่มาให้บูรณะเนี่ย เจ้าฟ้าหญิงเอี้ยงท่านก็จัดการวางแปลนวัดใหม่เอาพระโบสถเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่ ทำไอ้ ระเบียงคดล้อมรอบที่ท่านเห็น แล้วก็แปลงโบสถ์เดิมเป็นวิหาร ปัจจุบันก็เป็นวิหารอยู่ นะครับชื่อวัดภคินีนาถ ที่มันเกี่ยวโยงก็คือว่า ในช่วงที่ สมเด็จ เจ้าฟ้าหญิงเอี้ยงเรียกสั้นๆดีกว่า ทรงอุปถัมภ์บำรุงวัดวัดนี้ก็มีความเจริญเพราะว่าสี่วัดเรียงกันท่านอย่าลืมว่าสี่วัดสี่พี่น้องที่มาจากท้องพระราชชนนีเดียวกันนะ ก็บูรณะเรียงจากใต้ จากทิศใต้ขึ้นทิศเหนือขึ้นมาต้นน้ำเลยนะครับ ก็ปรากฏว่า ท่านก็ดูแลอย่างดีแต่พอปี 2306 ท่านก็ สิ้นพระชนม์ นะครับ ธรรมดาครับ วัดที่มีผู้บารมีดูแล พอผู้มีบารมีมากล้มหรือสิ้นสลายลงเนี่ย ความร่วงโรยก็จะเริ่มมาเยี่ยมเยียนเป็นปกติ แต่ว่ายังโชคดี เพราะรัชกาลที่สองซึ่งเป็นพระเชษฐาเหลืออยู่องค์เดียวเนี่ยยังมีพระชนมชีพอยู่ยังครองราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดิน แต่พอปีรุ่งขึ้นปี 2367 รัชกาลที่สองก็ สวรรคต นะครับ รัชกาลที่สาม ขึ้นครองราชย์ แต่อย่าลืมว่ารัชกาลที่สามนั้น ท่านประสูติ หลังจากเสด็จอาเอี้ยงของท่าน10 ปี เพราะรัชกาลที่3ท่านประสูติเมื่อปี 2330 ปีที่รัชกาลที่1คือเสด็จปู่ของท่านยกทัพไปตีทวาย ข้ามราศีไปตีในปีเดียวให้จำแม่นเลยตอนนี้จำได้ปีตีทวาย นะครับเพราะฉะนั้นพระชนมายุก็ห่างกัน10 พรรษา มีคำเล่าลือแต่โบราณว่าที่ตำหนัก ของเจ้าฟ้าหญิงเอี้ยงซึ่งเป็น อาเล็กแต่เป็นอาสำคัญ หลานราชนัดดาต่างๆเนี่ย วิ่งเล่นอยู่ที่ บนตำหนัก เพราะท่านโสดและก็ลูกหลานลูกของรัชกาลที่สององค์อื่นๆลูกของ สมเด็จกรมพระวังบวรมหาเสนานุรักษ์ทั้งหลายแหล่เนี่ย วิ่งเล่นกันอยู่นั้นแม้แต่รัชกาลที่4เมื่อทรงพระเยาว์ก็วิ่งอยู่ที่นั่น แม้แต่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรเวศวริยาลงกรณ์หรือพระองค์เจ้าฤกษ์ซึ่งต่อมาเป็นกรมหมื่น รังสีสุริยพันธ์และเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่8ของกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อทรงพระเยาว์ก็วิ่งเล่นอยู่ที่ตำหนักเสด็จอา เพราะว่าเจ้าฟ้ามหาเสนารักษ์ซึ่งบิดาของพระองค์เจ้าฤกษ์ก็คือ หลานถูกไหมก็คือหลาน นั่นเองอันนี้ผมยกกับมันยาวมันจะเสียเวลา เดี๋ยวพระคุณเจ้าจะฉันเพลไม่ทัน แล้วก็ต้องรีบพูดแล้วแหละนะครับก็คือว่า เป็นผู้ที่ดูแลลูกๆของพี่ๆหลานๆทั้งหลายแหละเป็นพิเศษ นะครับ จนกระทั่ง ท่านก็ สิ้นพระชนม์ พอรัชกาลที่3ขึ้นครองราชย์เมื่อปี 2367 ท่านทั้งหลายคงทราบดี รัชกาลที่3เป็น พระมหากษัตริย์เป็นจอมโมลีทางธรรม เพราะฟื้นฟูบูรณะวัดในพระราชอาณาจักรทั้งในพระนครและนอกพระนครมากมายมหาศาลมากที่สุดในบรรดาพระมหากษัตริย์ที่ปรากฏในประวัติศาสตร์หมายความว่าทั้งบูรณะ ซ่อมแซมทั้งสร้างขึ้นใหม่ด้วย นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่อย่าง และท่านสนพระทัยในการพระศาสนาเป็นอย่างมาก ส่วนการบ้านการเมืองการปกครองการทหารการค้าขาย อันนั้นก็เฉียบขาดไม่มีใครเสมอเหมือน อันนี้คือรัชกาลที่3กำลังปรับปรุงพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์อย่างดีพอปี 2374 น้ำท่วมกรุงรัตนโกสินทร์ ท่วมใหญ่ครับ เรือนี่ต้องพายผ่านสนามหลวงผ่านหน้าวัดมหาธาตุผ่านหน้าพระบรมราชวังไปหมดอะใช้เรือทั้งนั้น แต่เขาจะท่วมอยู่ประมาณสัก ก็บอกประมาณสัก3 อาทิตย์น้ำเหนือมันหลากมา และหายไป ครั้งนั้นแหละครับวัดวารามท่วม กรุงรัตนโกสินทร์ที่เป็นวัดสำคัญ ทรุดโทรมยับเยินมาก จนกระทั่งรัชกาลที่3ต้มแต่เพราะมีพระราชทรัพย์ พระคลังข้างที่ท่านมาก ท่านเป็นนักค้าขายมาก่อนที่จะครองราชสมบัติเพราะฉะนั้นทรัพย์สินคลังพระคลังมากมายก็บูรณะปฏิสังขรณ์วัด นะครับ และท่านคิดถึงวัด วัดหนึ่งคือทุกวัดวัดนี้ท่านก็คิดถึงเพราะเป็นวัดของเสด็จอาเอีย นะฮะท่านก็เลยมาบูรณะเพราะนั้นที่ท่านทั้งหลายนั่งอยู่เนี่ยมองเห็นลวดลายเนี่ยลายเครื่องแบบจีนทั้งนั้นเนี่ยเพราะรัชกาลที่3ท่านนิยม ศิลปกรรมแบบจีนมาผสมผสานเข้านะครับมันก็ให้ท่านเห็นนะครับ ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องที่ผมพูดมาทั้งนานนี่มันจะเกี่ยวข้องอยู่ตรงนี้ เมื่อบูรณะวัดเสร็จ โปรดให้รื้อ ตำหนักของเสด็จอาเอี้ยง ที่อยู่ในพระบรมมหาราชวังเนี่ย มาถวายเจ้าอาวาสวัดภคินีนาถ พระตำหนักเจ้าฟ้าจะต้องมีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ต้อง จะทรงไทยทรงไหนก็แล้วแต่ต้องมีปรากฏว่าปรับลดเจ้าฟ้าใบระกาหางหงส์ออกแล้วก็ มาถวาย ปลูกใหม่คือมาเอามาปลูกเข้าไปใหม่รื้อและปลูกใหม่ที่นี่ถวายเป็นกุฏิเจ้าวาสนะครับ และกุฏิหลังนั้นก็คือพระตำหนัก ที่รัชกาลที่หนึ่งสร้าง ให้ธิดาองค์เล็ก ก็อย่างน้อยเนี่ยเมื่อพระธิดาคือเจ้าฟ้าหญิงเอี้ยงประชนมายุได้15 พรรษาก็ต้องออกห้องจาก พระบ้านแม่ใช่ไหมต้องไปอยู่ข้างๆเพราะฉะนั้นถ้าฟันธงก็ต้องสร้างขึ้น ไม่น้อยไปกว่าปี 2335 เพราะปีนั้นเจ้าฟ้าหญิงเอี้ยงก็มีประชนมายุ15 พรรษา เป็นสาวแล้วนะครับก็ต้องแยกนี่ผมเดา แต่ตอนที่รื้อรัชกาลที่5รื้อมาเนี่ยมาถวายเนี่ย ท่านรื้อมาเมื่อปี 2374 ปลายปี ถึงวันนี้ถ้าผมบวกลบคูณหาร 2566 เนี่ย มันน่าจะมาอยู่ที่วัดภคินีนาถได้192 ปี ถ้าท่านยังไม่เคยดูก็ไปดูสิครับ นะครับยังอยู่เป็นกุฏิแล้วก็มีพระ ก็ท่านก็ไปดูแลอยู่ แต่ที่ผมบอกท่านทั้งหลายเนี่ย พระ ผมเรียกว่ากุฏิตำหนักหลังนี้เนี่ย ไม่ได้รับการบูรณะซ่อมแซม นะตลอดเวลาที่ผ่านมาทางกรมศิลปากรก็คงจะลืมไปหรือยังไงผมไม่ทราบ แต่เอาเป็นว่าไม่ได้รับการซ่อมแซม ผมก็ ช่วงหลังๆนี่มาวัดภคินีนาถเป็นประจำ ถึงไม่อยากมา คือไม่ทันคิดมาหลวงพ่อก็ให้ พระคุณเจ้ามั่ง เด็กมั่งโทรไปบอกหลวงพ่ออยากคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็มาเลยกลายเป็นเด็กวัดภคินีนาถโดยที่ไม่ได้มาเรียนหนังสือมันมาอยู่วัดนี้นะครับโดยอัตโนมัติ ก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้ว ที่ทุกคนที่เป็นศิษยานุศิษย์หลวงพ่อเนี่ย น่าจะร่วมกันบูรณะ กุฏิตำหนักหลังนี้ที่ผมว่าที่อยู่เนี่ย ทีนี้จะทำอย่างไรล่ะครับ ก็ การที่จะบูรณะพระตำหนักหลังนี้เนี่ย มันก็จำเป็นจะต้องรู้ถึงเรื่องงบประมาณค่าใช้จ่ายจะใช้เท่าไหร่ จะต้องรื้อออกเป็นชิ้นไหมประกอบใหม่ไหม หรือจะรื้อเฉพาะกระเบื้องแล้วลากไปหน้าจุดที่เหมาะสมเพราะว่าที่มันเบียดอยู่ก็มีที่ว่างอยู่ก็มี ผมก็เลยไปบอกน้องๆชวนน้องๆที่อยู่ที่กรมศิลปากรซึ่งเกษียณมาแล้วมั่ง early บ้างอะไรบ้างพรรคพวก ก็ให้ช่วยกันมาทำแบบ ขณะนี้อยู่ในระหว่างการทำแบบซึ่งมากราบนมัสการหลวงพ่อไปวันก่อนก็มาทำแบบสถาปนิกหลายคนมาช่วยออกแบบ แล้วก็ทำแบบการบูรณะ ปฏิสังขรณ์จะใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ ปรับภูมิทัศน์ จะใช้เท่าไหร่หรือแม้แต่ต้องรื้อกุฏิที่สร้างใหม่ไปเบียดบังทิ้งออกไปก่อนแล้วสร้างแทนทีหลังเท่าไหร่นะครับกำลังทำแบบ เรียนให้ท่านทราบว่ากำลังจัดทำแบบ ผมไม่แน่ใจว่าจะเสร็จ วันไหน นะครับแต่คิดว่าคงไม่นานเพราะผมบอกให้เขาเร่งหน่อย พอแบบเสร็จ รูปร่างหน้าตาแบบบูรณะมันก็เสร็จสมบูรณ์ ไอ้ค่าใช้จ่ายที่จะใช้ในการบูรณะเป็นระยะระยะเนี่ยมันก็รู้ยอดเงิน อันนั้นแหละครับ ก็จะทำแบบย่อแบบเนี้ย ลงเป็นเล่มเล็กๆสัก100 เล่มก็พอ สำหรับให้หลวงพ่อได้แจกลูกศิษย์ลูกหา ถ้าจะมีร่วมกุศลก็สามารถทำได้ให้เก็บเงินวัดก็ควรจะเปิดบัญชีไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับอันนี้เป็นความเห็นของผมผมทำอย่างนั้น และพอดีโชคดี ถ้าแบบเสร็จ พอดีพี่เพ็ญศรีพี่ที่ผมนับถือเนี่ยนั่งอยู่ด้วยอยู่กลางๆน่ะ บอกว่าค่าแบบทั้งหมดจะกี่หมื่นกี่แสนน่ะพี่เพ็ญศรีจะเป็นคนออกให้ ขอให้แบบเสร็จมานะ แกจะให้ตังค์วันนี้ก็ได้ผมบอกไม่ได้ไม่ได้ ครับเดี๋ยวจบ เดี๋ยวแล้วจบแล้วครับนะครับก็เชิญชวนไว้ว่าถ้าท่านทั้งหลาย อยากจะ ร่วมก็คงมีโอกาสผมบอกแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับนอกนั้นก็ขอจบแค่นี้